นี้ผมกำลังรอลุ้นของฝากของผมนะครับ ป้ายเหล็กสเปอร์ โอ้โห หมวกสเปอร์ฮะ นี่กระป๋องน้ำสเปอร์ถุงเท้าสเปอร์ นี่ฮะถุงเท้าสเปอร์ฮะเสื้อยืดสเปอร์นี่ครับลอนดอนเหนือคือของพวกเราเว้ยกางเกงนอนสเปอร์ นี่นะฮะกางเกงนอนสเปอร์นะฮะ
นี่น่ารักยังไม่หมด
เสื้อ hoodie สเปอร์
ยังไม่ลืมเลย
เสื้อวอร์มสเปอร์เสื้อวินเทจสเปอร์เสื้อยืดโรเมโลนะครับสเปอร์นะฮะนี่ฮะเบอร์17เสื้อยืดแฮร์รี่เคนสเปอร์นะครับเบอร์10เสื้อยืดสเปอร์เวอร์ชั่นเกาหลีซอนฮงมินครับนี่ครับเสื้อเบอร์8พอแกสคอยสเปอร์ฮะนี่ฮะ
หมดหรือยัง
หมดแล้วมั้ง
เยอะมากอ่ะ
นี่ครับยังมีอีกครับยังมีอีก ขวดน้ำขวดจิบน้ำขวดจิบน้ำอันนี้เข็มทิศกัปตันแจ็คสเปโร่
หน่อย
อันนี้ของโตโต อันนี้ของโตโน่
โอ้โหแผ่นเสียงสเปอร์
ไม่ใช่
อันนี้คืออะไรอะสองแผ่นไวนิลเหรอ
แผ่นไวนิล
แล้วเรามีเครื่องเล่นเหรอ
ไม่มี
มันเป็นโอเอซิสเหรอ
โอเอซิสนะฮะ เป็นห้างที่ขอนแก่นฮะโอเอซิส
หนูซื้ออันนี้มาเป็นไวนิล
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว นี่แหละครับอาวุธของผมล่ะพอได้คอนะฮะ
และวินาทีที่สำคัญก็มาถึงแล้ว
นี่เป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นจริงๆครับผมจะใช้แว่นตัวนี้นะครับในการไหว้เพื่อนครพนมแล้วก็ท่าแขก ของฝากจากพญาติน้อยนะครับ นี่ มั่นใจมากครับได้อันนี้มาแล้วนี่ครับของฝากนะครับแบบจัดเต็มนะครับจากลอนดอนเหนือนะครับ
ของโตโน่มีอะไรอีก
หลายคนถามว่านี่ไงทำไมผมถึงคิดถึงเขานะครับเพราะว่าของฝากครับ